สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋ก็นำกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน 2 รุ่น ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมีกระเป๋าทรงหมอนมินิแล้วก็ทรงอัลมามินิที่ผลิตจากหนังท้องจระเข้สวย เรียบหรูดูดีเป็นงานแฟชั่น งานคัดเกรดพิเศษเกรด A บวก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 จระเข้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคัดพิเศษอย่างดีมาผลิตให้กับพี่ๆอย่างแน่นอน แต่ว่าจำนวนสินค้ามีน้อยนะคะ พี่ๆขาชอบใบไหนถูกอกถูกใจก็ทักมาสอบถามได้ เพราะว่าราคาจากน้องเอ๋นั้นน่ะ ถูกตาแตกที่สุดเลยค่ะน้องเอ๋เริ่มต้นที่หนังท้องนะคะ มีแต่หนังท้องค่ะในคลิปวิดีโอนี้นะพูดผิดน้องเอ๋เริ่มต้นที่สีน้ำตาลช็อกโกแลตหมอนมินิใบนี้มีแค่ใบเดียว และใบนี้คือต้องบอกเลยว่า วางกลางลำตัวจระเข้ วางกลาง center มันเป็นการวางตำแหน่งที่สวยที่สุดแล้ว เป็นการวางตำแหน่งที่เปลืองที่สุด เป็นการวางตำแหน่งที่แพงที่สุด และจะหาไซส์มินิแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญราคาจากด้วยก็คือถูกตาแตกเหมือนเดิม เอาละค่ะพี่ๆค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 7.5 นิ้ว ส่วนสูงนะคะอยู่ที่ 5 นิ้ว ความหนาด้านข้างจะอยู่ที่ 4.5 นิ้ว ราคาปกติเมื่อก่อนที่น้องเอ๋ขายพี่ๆอยู่ที่ 12,900 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากเลยนะ ราคาโปร 9,900 บาท ราคาปัจจุบันขึ้นห้างตอนนี้ไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นบาท เอาให้แบบต่ำๆเลยหมื่นกว่าบาทต้องมี แล้วน้องเอ๋จัดให้พิเศษพี่ๆค่ะใบนี้อยู่ที่ 4,500 บาทเท่านั้น เชิญพี่ๆชมความสวยค่ะ 4,500 บาทพี่ๆคะ โอ้ยสวยมาก สวยจริงๆ สวยที่สุด สวยเลิศที่สุด หนังแบบ ไม่มีแผลลึก ไม่มีแผลยาวนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังคุณภาพงานเกรด A คัดพิเศษจริงๆค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลย เห็นไหมลวดลายด้านหน้าเป็นยังไง ลวดลายด้านหลังก็มีความใกล้เคียงกันมากที่สุด บอกแล้วว่าเราจับคู่หนังด้านหน้าด้านหลังนี่แบบว่าคัดพิเศษสวยพิเศษมาผลิตให้กับพี่ๆนะคะ เดี๋ยวขอมือถือขอกล่องแว่นตาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใช้งานให้พี่ๆดูนะคะ ด้านในซับใน นะคะเป็นหนังแกะค่ะรุ่นนี้ น้องหมอนมินิซับในเป็นหนังแกะนะคะ มีความนุ่ม สัมผัสนุ่มมากเลยนี่ค่ะซับในผลิตจากหนังแกะนะคะ ก็ต้นทุนจะสูงมากนะคะรุ่นนี้ใส่อะไรได้บ้างน้อยจะทดลองใช้งานให้ดูนะ ใส่กล่องแว่นตา ใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ใช้งานอีกเยอะแยะมากมายเลย พี่ๆสามารถใส่กระเป๋าตังค์เล็ก เครื่องสำอางกุญแจรถกุญแจบ้านได้สบายเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์มินิที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะ สีที่1นะคะก็คือสีน้ำตาลช็อกโกแลตค่ะ ต่อไปนะคะน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็น สีน้ำเงิน ว้าว ตัวนี้จะเป็นน้ำเงินแบบกรมท่าเลยนะคะ แบบเป็น dark มากๆเลยนะคะ พี่ๆขาก็จะมีความสวยสวยเรียบหรูดูดีอีกแบบ พี่ๆดูดิ มันมีความแบบสวยเรียบหรูแล้วก็มีความแบบประกายประกายนะคะ ประกายความสวยน้ำเงินแบบ ละเลื่อละเรื่อสวยมากๆสำหรับสีน้ำเงินน้องเอ๋ก็มีแค่1ใบเท่านั้นเดี๋ยวจะให้พี่ๆดูใกล้ๆนะคะ 4,500 บาทถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋ด้วยเสร็จแล้วอยากจะสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลนะคะ ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลย น้องเอ๋ใจดีมากเลยนะคะอ้าวดูสีน้ำเงินค่ะ ดูสีน้ำเงินใกล้ๆค่ะ สวยมากเป็นสีน้ำเงินเข้ม 4,500 บาท วัตถุดิบที่มีต้นทุนในการผลิตที่สูงมาก เอาจริงๆนะ แค่ค่าอาหารเนี่ยเกิน 4,500 แล้วที่เลี้ยงตัวเนี้ย อย่างน้อยๆเนี่ยจระเข้อายุ 3 ปีครึ่งนะคะ ใบเนี้ยอุ้ยสวยมาก สีน้ำเงินใบนี้คือสวยมากทุกคน สวยจนบรรยายไม่ถูก สวยจนบรรยายไม่ไหวนะคะ หนังเกรด A คัดพิเศษแผลลึกแผลยาวไม่มีคือแบบงานดีมาก พี่ๆขาดูด้านใน งานน่ารักมากแล้วราคาเบามากด้วยค่ะ น้องเอ๋ให้ดูด้านในนะคะ ด้านในผลิตจากหนังวัวแท้ โอ้ขออภัยค่ะ ติดพูดหนังวัวเพราะว่าส่วนมากจะเป็นหนังวัว แต่ว่าตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยนะคะซับในจะเป็นหนังแกะซึ่งจะมีความนุ่มนะคะ มีความนุ่มละมุนมือมากๆเลย นี่ค่ะด้านในค่ะสวยตาแตกเลย ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะโอ้ยสีต่อไปค่ะ ตัวเนี้ยจะเป็นงานไล่เฉดสีพิเศษเป็นสีเมทัลลิก ซึ่งทั่วๆไปเนี่ยถ้าจะผลิตสีนะคะ สีทองก็สีทองล้วนเลย สีเงินก็สีเงินล้วนเลย แต่ตัวนี้จะเป็นงานไล่เฉดสี เป็นงานไล่เฉดสีที่ทำยากทุกคนค่ะ มันมีหลายสีในหนึ่งใบมันทำยากมากๆ สีพิเศษตัวเนี้ย พี่ๆราคาก็พิเศษ 4,500 บาท เท่ากัน ตัวเนี้ยจะเป็นงานสีแบบ พี่ๆระดับงานต่างประเทศงานขึ้นห้างงานส่งออกทำยากมาก พี่ๆมองเข้ามาดูเลย สวยไม่เหมือนใครและทำยากที่สุด งานไล่เฉดสีแบบเนี้ย ไม่ง่าย ระดับช่างต้องเป็นระดับประเทศแบบ ระดับทีมงานผลิตน้องเอ๋บอกเลยนะ ทีมงานผลิตก็เป็นทีมงานระดับประเทศที่แบบไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้เลยมีใบเดียว 4,500 บาท เอาจริงๆ ต้นทุนสูงกว่านะ ราคาขึ้นห้างใบนี้อยู่ที่ประมาณ โอ้หลายหมื่นอยู่นะคะ พี่ๆค่ะโอ้ยสวย สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ สีทำออกมาสวยงามมากๆ แล้วหนังพี่ๆดูหนังใกล้ๆ หนังแผลลึกแผลยาวไม่มีนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลย หนังมีความสวยงามมากๆเลยค่ะน้องเอ๋ให้ดูด้านในนะคะ 4,500 บาทเท่านั้น ตอนนี้มีแค่ 3 ใบ น้ำเงิน 1 ใบ น้ำตาล 1 ใบ เมทัลลิกไล่เฉดสี 1 ใบนะคะ แบบ colorful สวยแบบเรียบหรูดูดีมากๆ และแบบสีของเขาก็จะเป็นแบบประกายประกายแบบทุกเฉดสีอยู่ในใบเดียว โอ้ยทำได้ยังไงทุกคนค่ะ นี่เป็นสีที่ทำยากมากเลยนะ สีแบบของต่างประเทศเลย ต่อไปน้องเอ๋จะให้ดูเอาว่านะคะ ตัวนี้หนังท้อง ไซส์มินิน่ารักน่ารักทำยากและหายากมาก ที่น้องเอ๋เคยได้มาก็จะมีขาเรียบเกล็ดมังกรบ้างอะไรบ้าง แต่ตัวนี้เป็นหนังท้อง พี่ๆทุกคนค่ะ ตัวนี้มันเป็นหนังท้อง ซึ่ง ระหว่างกลางลำตัวด้วย ถ้าเป็นจระเข้ตัวใหญ่ก็จะทำไม่ได้ ตัวนี้ค่ะจะต้องอาศัยจระเข้ที่ตัวไม่ใหญ่มาก โอกาสที่จะได้ไซส์แบบนี้มามันก็ไม่ง่ายเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคาค่ะ ใบนี้ขนาดความกว้างของก้นกระเป๋าจะอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ แต่ว่าวัดจากมุมซ้ายจนถึงมุมขวานะคะ ตามความโค้งมนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 9 นิ้ว คือหน้าหนังหนากว้าง 9 นิ้วเลยนะคะ ก็มีความกว้างมากๆเลยค่ะ ส่วนสูงก็จะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ ความหนาก้นกระเป๋าก็จะอยู่ที่ 3 นิ้ว สีเขียวมรกตแหมสวยเหลือเกินค่ะพี่ๆค่ะ ราคาที่ขายค่ะใบนี้ขึ้นห้างอยู่ที่10,000 กว่าบาท พี่ๆค่ะน้องเอ๋ที่ขายถูกกว่าโรงงานอีก ต้องบอกเลยว่าพิเศษที่สุดในประเทศไทย 3,500 บาทเท่านั้น พิเศษที่สุดในประเทศไทยนะคะ 3,500 บาทเท่านั้น แล้วซับในเป็นหนังแกะนะคะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องความนุ่มผิวสัมผัสนุ่มเนี่ย แกะเขาก็จะนุ่มกว่าหนังวัวนะ ต้นทุนแกะแพงนะคะ หนังแกะแพงมาก ซับในรุ่นนี้เป็นหนังแกะนะ นุ่มมากเลย สีเขียวมรกตนี่มีให้2ใบ มีให้แค่2ใบ แล้วก็สวยทั้ง2ใบด้วย เวลาที่เราแต่งตัว สีสันแบบอย่างเงี้ย วันที่น้องเอ๋ใส่ชุดเนี้ยแล้วน้องเอ๋มีสีเขียวอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถือกระเป๋าสีเขียวออกมาอย่างเงี้ยคือสวยมากนะคะ ไม่จำเป็นต้องเขียวทั้งตัว แต่เสื้อผ้าที่มีสีเขียวติดก็สามารถถือกระเป๋าสีเขียวได้เลย สวยแน่นอนนะคะ ว้าว สวยมากสีแดง1ใบสุดท้ายค่ะ สีแดง1ใบสุดท้าย วางกลางลำตัว เป็นตำแหน่งที่สวยที่สุด เป็นตำแหน่งที่แพงที่สุด เป็นตำแหน่งที่เปลืองหนังที่สุดเลย เพราะว่าวางกลางลำตัวก็คือจระเข้ตัวหนึ่งก็ผลิตได้แค่ใบเดียวเท่านั้นน่ะ พูดถึงอายุไซส์ประมาณนี้เนาะ ทุกคนค่ะ 3,500 บาทสีแดง1ใบสุดท้าย ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ทักมาหาน้องเอ๋ได้เลย ของแถมช่วงนี้เข้ามาแล้วค่ะ ของแถมช่วงนี้เป็น ซองจดหมายเข้ามาแล้วนะ ซองจดหมายเข้ามาแล้วนะคะ ซองจดหมายเข้ามาแล้วสำหรับของแถมของเราก็มีราคาสูงมาก ของแถมของน้องเอ๋นะพี่ๆน้องเอ๋เคยทำคลิปให้ดูเนาะเผื่อว่าท่านไหนเคยเห็นเนาะ กว่าจะได้วัตถุดิบมาทำมันไม่ง่ายเลย คือเราจะต้องพ่วงออเดอร์กับของต่างประเทศ พี่ๆเห็นไหมว่าใบหนึ่งมันจะมีสลับหลายสี ไม่ใช่ว่าจะเอางูตัวหนึ่งแล้วมาผลิตซอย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 ทำเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ คือจะต้องผลิตกระเป๋าใหญ่เสร็จแล้ว ทีเนี้ยเหลือหัวเหลือหาง มีชิ้นใหญ่พอที่จะทำซองจดหมายถึงจะได้ทำแต่ว่าต้นทุนนั้นน่ะ เราไม่ได้คิดถึงตรงนั้น เราถือว่าอุ้ยหนังที่ชิ้นใหญ่พอเรามาทำเป็นของขวัญให้กับพี่ๆอย่างเงี้ยเป็นของแถมกับพี่ๆให้พี่ๆได้ใช้ประโยชน์ พี่ๆรู้ไหมคะ เฉพาะหนังแบบเนี้ยไซส์แบบเนี้ยฟังก์ชันแบบเนี้ยขึ้นห้างเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ 2,500 บาทนะ ฟังก์ชันแบบนี้เอาไว้ใส่บัตรแล้วก็ใส่เงินในลักษณะพับแบงค์ตัวนี้ขึ้นห้างอยู่ที่ 2,500 บาท เฉพาะของแถมของน้องเอ๋เนี่ยมูลค่าตลาดสูงถึง 2,500 บาทเลยนะคะพี่ๆคะแค่ของแถมของน้องเอ๋ก็คุ้มสุดๆแล้วนะคะ สวยทุกตัวเลยค่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นไซส์มินิน่ารักน่ารักนะคะไซส์มินิน่ารักน่ารักซับใน ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นซับในหนังแกะทั้งหมดเลยนะคะ ผิวสัมผัสด้านในก็จะเป็นความนุ่มนะคะ 3,500 บาทเท่านั้นคุ้มแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าชอบทักมาหาน้องเอ๋ได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ